ชนเผ่าที่สูงที่สุดในโลก ดินก้า กับชายชนเผ่าที่ผันตัวไปเป็นนักบาส NBA และได้กลายเป็นหนึ่งในสองผู้เล่นที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ NBA ด้วยความสูง 7 ฟุต 7 หรือ 231 เซนติเมตร ชายผู้นั้นคือ Manute Bol และวันนี้ครับ เราจะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับ Manute Bol ไปพร้อมกับผม ทัชซี่ทัชชัย Manute Bol เกิดที่เซาท์ซูดาน พ่อของโบลซึ่งเป็นชนเผ่าดินก้า ให้ชื่อโบลแก่เขาซึ่งแปลว่าการให้พรพิเศษ Manute Bol ไม่มีบันทึกวันเกิดของเขาอย่างเป็นทางการ โบลเกิดจากครอบครัวชายและหญิงที่สูงเป็นพิเศษ โบลกล่าวว่าแม่ของฉันสูง 6 ฟุต 10 หรือ 2 เมตร 8 พ่อสูง 6 ฟุต 8 หรือ 2 เมตร 3 และน้องสาวของฉันสูง 6 ฟุต 8 หรือ 2 เมตร 3 และเขายังกล่าวว่าปู่ทวดของฉันสูง 7 ฟุต 10 หรือ 2 เมตร 39 เมื่อโบลอายุประมาณ 18-19 ปี โบลได้เริ่มเล่นฟุตบอลในปี 1972 แต่ต้องเลิกเล่นเพราะเขาสูงเกินไป และต่อมาโบลเริ่มเล่นบาสเกตบอลในซูดานเป็นเวลาอีกหลายปี หลังจากที่เล่นบาสเกตบอลมหาวิทยาลัยบริดจ์พอร์ต โบลถูกดราฟต์โดยวอชิงตันบูลเลตส์ในปี 1985 จนถึง 1988 เขาปรากฏตัว 80 เกม และบันทึกการบล็อก 5 ครั้งต่ออาชีพ และบล็อกไปทั้งหมด 397 บล็อก เขาสร้างสถิติใหม่ของ NBA และยังคงเป็นสถิติที่สูงที่สุดในฤดูกาลอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์ NBA Manute Bol ได้จับคู่กับแม็กซี่โบกส์ในปี 1987 ซึ่งสูงเพียง 5 ฟุต 3 หรือ 160 เซนติเมตร และเป็นการจับคู่ที่สูงที่สุดและเตี้ยที่สุดในลีกเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาล หลังจากจบช่วงวอชิงตันบูลเลตส์ก็มาในช่วงของ Golden State Warriors โบลกับ Warriors ใช้เวลา 2 ฤดูกาลตั้งแต่ปี 1988 ถึง 1990 ในฤดูกาลแรกของเขากับ Warriors เขาพยายามยิง 3 แต้มอย่างสม่ำเสมอและชูต 3 แต้มไปถึง 91 ลูก นั้นจบในช่วงของ Golden State Warriors ต่อมาในช่วงของ Philadelphia 76ers โบลได้เข้าร่วมในวันที่ 1 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2533 ในฤดูกาลแรกของเขาในฐานะ 76ers และหลังจากนั้นเขาก็เริ่มลงน้อยลงเป็น 71 และ 58 เกมในฤดูกาลถัดๆมา จบช่วง 76ers แล้วมาในถึงช่วงของ Miami Heat โบลเล่นแค่ 8 นัดในหนึ่งฤดูกาลกับ Miami Heat ทีมเดียวที่ไม่ได้ใช้เขาในฐานะสมาชิกทีมใหม่ กลับมาในยุคของ Golden State Warriors ในฤดูกาล 2537-38 โบลกลับมาที่ Warriors และในวันที่ 22 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2537 เขาได้รับบาดเจ็บที่เข่าจนถึงจบฤดูกาลโดยรวมแล้วในอาชีพ NBA ของมนุษย์โบลเฉลี่ย 2.6 คะแนน 4.2 รีบาวด์ และ 0.3 แอสซิสต์ และ 3.3 บล็อก เฉลี่ย 18.7 นาที เขาจบอาชีพของเขาด้วย 1,599 คะแนน 2,647 รีบาวด์ และ 2,086 เขาปรากฏตัวใน 624 เกม 10 ฤดูกาล ทางด้านของชีวิตส่วนตัว โบลมีลูก 6 คน พร้อมด้วยภรรยาคนแรกของเขา พร้อมด้วยอีก 4 คน กับเอจอก ภรรยาคนที่สองของเขา และหนึ่งในลูกของเขา โบโบ เกิด 16 พฤศจิกายน 1999 ประกาศร่างสู่ NBA ในอันดับที่ 44 โดย ไมอามี่ ฮีท และเทรดกับเดนเวอร์ นักเก็ตส์ในภายหลังในกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2547 โบลได้รับบาดเจ็บสาหัสจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ เขาถูกไล่ออกจากรถแท็กซี่กระแทกจนพลิกคว่ำทำให้คอหัก เขาขับอยู่ภายใต้อิทธิพล พร้อมใบอนุญาตที่ถูกระงับ เพราะโชคชะตาของ Manute Bol ส่วนใหญ่บริจาคให้ซูดาน เขาถูกทำลายทางการเงินเพราะเขาไม่มีประกันสุขภาพ ความตายเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2010 โบลเสียชีวิตจากไตวายเฉียบพลันและภาวะแทรกซ้อนจากอาการสตีเวนส์จอห์นสันที่ศูนย์แพทย์มหาลัยเวอร์จิเนียในเวอร์จิเนียเขาถูกฝังศพในซูดานใต้ และนี่นะครับคือประวัติของชายชนเผ่าที่สูงที่สุดในโลก กับ การผันตัวไปเป็นนักบาส NBA และได้กลายเป็น1ใน2ผู้เล่นที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ NBA ด้วยความสูง 7 ฟุต 7 หรือ 231 เซนติเมตร